นี้สิ นี่พอเราผ่านปุ๊บ นี่นี่นี่ เจอ เจอนี่ โอ้ มุมนี้ชอบมากเลยอ่ะ บรรยากาศได้
โอ้ยหาต้นตาลไปปลูกไว้ที่บ้านเราสัก
โอ้โห
อย่างน้อยสักสองสามต้นนะ
เนี่ยต้นตาล เนี่ยต้นตาล
หาไปหาเม็ดมันเดี๋ยว หาลูก
นี่ทำนาทำเราเก็บลูกตาลแล้วงานนี้ ได้หนึ่งลูก นี้วิวสวยมาก ลูกตาลหอมหอม ภารกิจไร่นาอลัน กับการเพาะ ต้นตาลเอาไว้ในอนาคต